The matter what matters to you.
The Matter RECAP สรุปข่าวให้เกี่ยวกับคุณ
The Matter Recap ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เคยท้อและคิดจะเลิกเป็นนักข่าว เปิดใจฐปณีย์ เอียดศรีไชย ผู้ทำข่าวชีวิตชาวโรฮิงญาท่ามกลางเสียงวิจารณ์ พี่เจอคนผอมแห้งอยู่ใต้ท้องเรือ นอนในสภาพที่เหลือแต่โครงกระดูก เด็กตัวเล็กๆร้องไห้ระงม มีคนตายไปสิบกว่าคนแล้วเพราะไม่มีอาหาร นายหน้าทิ้งเรือเอาเครื่องยนต์ออก ไม่มีอาหารกิน พวกเขากำลังจะตาย แต่พอเราลงไปในเรือแล้ว พบว่าคนเหล่านี้เป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์แน่นอน ฐปณีย์ เอียดศรีไชย เล่าให้ The Matter ฟังถึงความรู้สึกที่เธอได้เห็นความจริงที่โหดร้าย บนเรือซึ่งบรรทุกชาวโรฮิงญาจำนวนมากบนทะเล นี่คือความจริงที่เธอได้สัมผัสกับตัวเองในเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แม้ว่าผ่านไป แต่ความทรงจำเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นยังอยู่กับเธอจนถึงวันนี้ ที่ข่าวกรณีการค้ามนุษย์และชีวิตของชาวโรฮิงญาถูกพูดถึงอีกครั้ง หลังจากการอภิปรายในสภาของรังสิมันต์โรม สมาชิกผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล และการเปิดเผยข้อมูลจากพลตำรวจตรีปวีณ พงศ์ศิรินทร์ อดีตหัวหน้าทีมสอบสวนคดีค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญา หนึ่งในนักข่าวที่เกาะติดข่าวนี้คือฐปณีย์ที่เราต่อสายคุยกับเธอในวันนี้ ฐปณีย์เล่าย้อนไปว่า วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หลังจากเธอได้รับข่าวสารว่าตอนนี้กำลังมีเรือที่มีชาวโรฮิงญาอยู่บนนั้นกำลังแล่นเข้ามาบนน่านน้ำของไทย เธอและนักข่าวรวมถึงเจ้าหน้าที่ได้ออกเรือเพื่อไปยังเรือลำนั้น มีคนเจอเรือกลางทะเล เรารู้มาว่าขบวนการค้ามนุษย์ใช้วิธีการเอาเรือชาวประมงไทยมาดัดแปลงในลักษณะที่มีชั้นใต้ท้องเรือ แม้เธอจะเคยได้ยินเรื่องราวทำนองนี้มา แต่ก็ยอมรับว่าความจริงตรงหน้านั้นดูโหดร้ายกว่าหลายเท่านัก เธอใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมงในการพูดคุย และเก็บข้อมูลจากผู้คนบนนั้น เพื่อรายงานข่าวออกไปให้สังคมไทยได้รับรู้ ช่างภาพบอกว่ากล้องแบตหมดแล้ว พี่เลยต้องใช้มือถือของตัวเองถ่ายเซลฟี่รายงาน ฐปณีย์พูดถึงคลิปที่เธอเปิดหน้ารายงาน โดยมีหญิงชาวโรฮิงญาร้องไห้ และยื่นมือขอความช่วยเหลือ ก่อนที่คลิปนี้จะถูกสังคมพูดถึงอย่างกว้างขวาง เธอเล่าว่าพี่ถูกวิจารณ์ว่าเห็นอกเห็นใจคนเหล่านี้ คนเหล่านี้แม้จำยอมที่จะถูกผลักดันออกไปจากน่านน้ำไทย แต่ในใจพวกเขาก็หวาดกลัวว่าเรือที่ออกไปโดยคนขับที่ไม่เชี่ยวชาญพอว่ามันจะถึงฝั่งไหม พี่ไม่สามารถปฏิเสธความจริงตรงนั้นได้ ในความเป็นมนุษย์ พวกเขากำลังขอความช่วยเหลือ แต่เราช่วยไม่ได้ หลังจากการรายงานของฐปณีย์ถูกเผยแพร่ออกไป เธอถูกวิจารณ์อย่างรุนแรง บางก็ว่าเธอปั่นกระแส สร้างดราม่า บางก็ไปไกลจนถึงขั้นว่าเธอรายงานสิ่งที่ทำร้ายประเทศไทย รวมถึงไม่รักชาติก็มี ความเห็นเหล่านั้นส่งผลกระทบต่อนักข่าวคนนี้โดยตรง เธอจมกับความรู้สึกนี้จนตั้งคำถามกับอนาคตของตัวเอง พี่ถูกกล่าวหา เสียใจมาก ถูกพูดกระทั่งว่าให้ออกนอกประเทศเลยนะ คนขายชาติ พี่ร้องไห้เก็บตัวอยู่หลายวันเหมือนกัน แล้วก็คิดว่าเราจะเป็นนักข่าวต่อไปดีไหม ตอนแรกพี่ก็เสียใจว่าพวกเขาคิดแบบนี้จริงหรอ แต่พอเวลาผ่านไปก็พบว่าถ้อยคำต่างๆโจมตีพี่ ส่วนหนึ่งไม่น่าจะมาจากคนทั่วไป น่าจะมีกระบวนการ ไอ โอ มากกว่าที่ปลุกปั่นให้คนเกลียดโรฮิงญา หรือพวกเขาไม่ต้องการให้เรื่องนี้มันถูกสาวไปถึงใครหรือเปล่า ตอนนั้นพี่เริ่มท้อ พี่ก็คิดว่าจะไม่เป็นนักข่าวเลยไหม แต่พอเราเริ่มเห็นกระบวนการต่างๆที่ทำกับเรา ยิ่งทำให้สังคมไทยเกลียดชังโรฮิงญา พี่ก็คิดได้ว่าแทนที่พี่จะหายไปจากอาชีพนี้ พี่ลุกขึ้นมาทำเรื่องนี้ให้คนเข้าใจมากขึ้นดีกว่าไหม เมื่อตั้งหลักได้ว่าจะไม่ยอมแพ้กับการเสนอความจริง ฐปณีย์ตัดสินใจเดินทางไปเมียนมา เพื่อทำข่าวสืบสวนหาต้นตอขบวนการค้ามนุษย์ที่เธอได้เจอมา ตอนนั้นพี่กิติก็กลัวว่าพี่จะถูกโจมตี แต่สุดท้ายก็ยอม แล้วพี่ก็ขออนุญาตจากทางการเมียนมาอย่างถูกต้อง พี่ยืนยันว่าพี่จะรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นเอง ฐปณีย์ระบุ การเดินทางไปเมียนมาทำให้เธอพบข้อมูลเพิ่มเติม ทั้งในแง่ตัวบุคคลและขบวนการค้ามนุษย์ในภาพที่ใหญ่ขึ้น ข้อมูลจากการลงพื้นที่ของเธอถูกส่งต่อให้กับเจ้าหน้าที่ไทยและเมียนมา เพื่อดำเนินคดีกับขบวนการค้ามนุษย์ แต่ความทรงจำที่ยังฝังแน่นกับฐปณีย์ที่สุด คือการพบเจอกับหญิงสาวโรฮิงญาคนหนึ่ง ซึ่งลูกชายของเธอก็อยู่ในเรือลำที่ฐปณีย์ไปรายงานข่าว การเดินทางไปถึงหมู่บ้านรัฐยะไข่ พี่ไปเจอครอบครัวโรฮิงญาครอบครัวหนึ่ง พวกเขารีบมาคุย แล้วก็รีบพาไปคุยกับแม่ของเด็กชายที่อยู่ในเรือลำนั้น เขาเอารูปที่อยู่ในมือถือ และเขาชี้ให้ดูว่านี่คือรูปลูกชายของเขานะ รูปที่หญิงชาวโรฮิงญาคนนั้นเอามาให้ฐปณีย์ดู คือรูปที่ฐปณีย์เป็นคนถ่ายด้วยตัวเอง รูปนั้นถูกส่งต่อในกลุ่มชาวโรฮิงญาหลายต่อหลายคน มันคือรูปที่เป็นหลักฐานยืนยันว่าลูกชายของหญิงคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ เขาบอกว่าขอบคุณมาก ตอนที่เขาเห็นข่าวนี้ หัวใจเขาแทบสลาย เขาคิดว่าลูกเขาตายไปแล้ว แต่พอเรือลำนั้นไปถึงฝั่งอาเจ ลูกเขาก็โทรศัพท์กลับมาหาแม่ เขาก็ดีใจและร้องไห้ออกมา ในความรู้สึกของพี่ คือณเวลานั้น ต่อให้ยังไม่มีใครเข้าใจพี่ แต่พี่ดีใจที่สิ่งที่พี่ทำได้ช่วยให้แม่คนหนึ่งมีความสุขที่ทำให้ลูกเขาปลอดภัย งานของเรามันมีคุณค่านะ มันช่วยให้แม่คนหนึ่งมีความหวังในชีวิตขึ้นมา สิ่งเหล่านี้มันมีคุณค่าอย่างมากต่อการทำงานของพี่ ฐปณีย์เป็นหนึ่งในนักข่าวไทยที่ติดตามและขุดค้นปัญหาการค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญามาอย่างต่อเนื่อง เธอเคยเดินทางไปพบแคมป์สวนยางที่อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา ตลอดจนแคมป์ที่จังหวัดสตูล ทำให้เธอเห็นว่ามีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่ถูกขบวนการค้ามนุษย์หลอกให้เข้ามาในไทย พร้อมกับกักขัง รวมถึงปล่อยทิ้งไว้ให้เสียชีวิต ในสภาพที่ไม่เหลือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ตลอดเวลาที่ฐปณีย์และสื่อไทยรายงานข่าวการค้ามนุษย์ชาวโรฮิงญา ความจริงได้ถูกเปิดเผยมากขึ้นเรื่อยๆ และสามารถสาวไปถึงคนที่อยู่เบื้องหลังในหลากหลายวงการ ทั้งนักการเมืองท้องถิ่น ข้าราชการ ตำรวจ และทหาร ที่ได้ผลประโยชน์จากชีวิตของผู้คน มันมีมากกว่าความเป็นนักข่าว แต่มันคือความเป็นมนุษย์ ฐปณีย์บอกกับ The Matter ไว้อย่างนั้น
ติดตามรายการ The MATTER RECAP ได้ในทุกช่องทางของ The Matter Podcast ครับ